สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการรับฟรีนะครับบัตรสิทธิ์ขั้นสูงในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับ GM จะแจกฟรีวันไหนจะรับได้ฟรีวันไหนไปดูกันในคลิปนี้กันดีกว่าครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ Fighter เป็นชุด Legendary นะครับผมนะสามารถปรับเปลี่ยนแฟชั่นได้ถึง สามสี่ แบบ แล้วก็มีท่าทางมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับลองมาสุ่มกันดูได้นะผมนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับสาม สาม สาม การันตีบัตรสิทธิ์ขั้นสูงในเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่วันนี้สำหรับสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้ก็เป็นตู้ แปด ทีนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ นะ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายไงนะครับสาม สาม สาม การันตีเลย ต่อมาครับแฟชั่นใหม่ครับถึง สี่ ธันวาคมเบรดโอนิกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆครับเปิดประตูหาเพชรหาชุดในนี้ก็จะมีชุดมีเพชรมี skin กระเป๋ามีท่าทางนะครับแล้วก็มีกล่องสุ่มนั่นนี่นู่นนะครับซึ่งถามว่าผมเอาไหมผมก็ไม่ไม่เอาครับอืม <laughs> เอาแค่กระเป๋านะฮะชุดเอามามันก็ไม่ได้ใส่นะครับอืมส่วนมากผมก็เล่นไฮไลท์ไง skin หมัดพลังมังกรนะครับเป็นหมัด up level นะครับ EVO นั่นเองนะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคมผมเนี่ยมีแล้วก็เลยไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูนะว่ามันหมดไปกี่เพชรใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็รีบๆมาสุ่มแล้วคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยแล้วกันว่าหมดไปกี่เพชรของรางวัลเพิ่มเติมก็จะมีตามนี้นะครับระเบิดบ้าง skin รถ skin กระเป๋านะครับแล้วก็ท่าทางนะครับแล้วก็ skin ล่มนะแล้วก็โทเค็นเอามาแลกพวกหมัดนะครับนี่นะหมัดก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้มีท่าทางด้วยนะครับแล้วก็มีโทเค็นเอาไว้อัพหมัดนะครับโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับเติมหนึ่งเพชรก็ได้รับของแล้วอ่ะหนึ่งเพชรเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งเพชรได้รับระเบิดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้รับ skin รถมอไซค์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมครับผมก็จะเป็นกิจกรรมแก๊งกระต่ายหมายฟันกลับมาอีกแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง ห้า ธันวาคมมาในตู้ lucky นะไม่ใช่ตู้ EVO นะครับเผื่อใครที่อยากจะได้แฟชั่นชุดนี้นะครับซึ่งเป็นชุด อาร์ ยู โอ เค ชอบใส่นะเพราะว่าเสื้อมันแรมันเท่นะครับส่วนตัวผมก็มีแล้วผมก็ไม่เอานะครับผมก็จะแลกแค่ตั๋วแค่นั้นเองส่วนใครยังไม่มีก็มาสุ่มได้นะครับทุกคนนะเข้ามาวันนี้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง ห้า ธันวาคมก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับว่าจะมาสอนวิธีการรับฟรีสิทธิ์ขั้นสูงแจกยกเซิร์ฟเป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับผมของปีนี้ฮะนั่นก็คือกิจกรรมนี้ฮะสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นสุดท้ายแต่สิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นรอคุณอยู่จอมเวทพายุหิมะเซตแม่มดธารน้ำแข็งเซตพ่อมดพายุหิมะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมแจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงรับยกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอันนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าแจกฟรีจริงๆจากเพจของ Garena Free Fire เลย Official ของ Garena Free Fire เพิ่งโพสต์มาเขาโพสต์ไว้ว่าถึงเวลาอำลาแล้วกับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นสุดท้ายที่จะมาในธีมจอมเวทพายุหิมะเขาทั้งสองจึงต้องออกมาปกป้องล็อกวันให้ดีสิ้นธันวานี้แจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงซึ่ง โพสต์นี้เป็นโพสต์จริง ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด ข้อความที่เห็นในภาพนี้ก็คือข้อความจริงๆจาก GM Garena Free Fire ครับ ใครอยากรู้ว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ มีอะไรบ้าง ผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ กดเข้าไปดูที่ช่องได้แล้วจะเจอลิงก์นะครับ สิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวาคมนะ ผมได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งเฉยๆว่า GM แจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงรับยกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วจะรับยังไง ผมคิดว่าน่าจะเป็นการล็อกอินเข้ามาแล้วก็รับเลย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ล็อกอินรับเลยเนี่ยเห็นไหม น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับ อย่าลืมมารับกันนะเดือนหน้านะฮะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังรอคลิป Roblox อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังตัดอยู่นะ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ดูคลิป Free Fire กันไปก่อนเด้อเดี๋ยวผมรีบตัดแล้วเสร็จแล้วจะลงให้นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ